เอาละเว้ยเรือดีเรือเด่นในนามของสวายสอสวายสอกับหนองบัวเงินในนามของเจ้าย่าเหมือนกันกับเจ้าปู่เหล็กไหลเจ้าปู่เหล็กไหลตอนนี้ไม่ยันไม่ยท้อไม่เก่งสัตว์ไม่เก่งสีไม่เก่งบารมีมีเท่าไหร่ฟัดกันมาเต็มร้อยปล่อยขึ้นมาเต็มนั้นต่างคนต่างอัดต่างคนต่างฟัดต่างคนต่างเบิดต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างเสียดต่างคนต่างสีแล้ว
ต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างเลี้ยวไม่ยากเหมือนกันร่องน้ำแดงไหลบีขยับมาจะปุยไหลจะปุยไหลร่องน้ำกันเห็นทางไม่ดีขยับดีหนีออกหรือ
ประมงเทวาเจ้าปู่หลวงดงเจ้าพายุพรยายเผาเชิญครับ
อันใหญ่ๆ
เชิญครับ
จะพูดแล้วจำเรือไม่ได้เลย
ต้องการแข่งขันยาวเท่านั้นเลยครับ
เสร็จภารกิจแล้วครับ
ก็ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเรามีการแข่งขัน
เอาละ
เชียร์ด้วยปีนี้
พี่น้องจากสวายสอ แม่ย่ามนจันทร์นั่งอยู่ตรงไหนบ้าง
นะครับนี่คือเที่ยวแรก
สวายสอขอเสียงได้แล้ว
36
เงียบกิ๊บ
ไปอยู่ฝั่ง
อยู่ตรงโน้น
ไม่ได้อยู่ฝั่งเราป่ะ
ไม่ได้ยินนะเด้
เพราะว่าเสียงมันดังหมดแล้วตอนนี้
หนองบัวเงินเจ้าปู่เหล็กไหลขอเสียงได้แล้ว
ลูกลูก
ไงเลยเนาะ
อยู่ไหนอ่ะ
ลูกอยู่ตรงโน้นจะยกมือกันไหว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 โน่นแหละ
ออกออกออก มาแล้ว
มาแล้วครับท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่เคารพครับโคชิงชนะเลิศถ้วยพระราชทานในประเภท36ไฟไฟท้องถิ่นครับดูที่ว่าร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงแม่ยาบนจันทร์ดูที่ว่าแม่ยาบนจันทร์อยู่ร่องน้ำแดงวันนี้จะเป็นวันแดงเดือดหรือไม่หรือว่าน้ำหมากจะกระจายแต่ว่าร่องน้ำน้ำเงินร่องน้ำน้ำเงินจะปูเหล็กไหลครับว่าแล้วจะปูเหล็กไหลร่องน้ำน้ำเงินไล่เปิดไล่กวดไล่บี้ไล่ขยี้ไล่กอดขอกอดได้กอดได้จะแสงได้หรือไม่ได้
บอกแล้วครับว่างูจงอางงูจงอางมันหัวไข่ครับมันหัวไข่โดนจะโบจะบูเหล็กไหลจะบูเหล็กไหลแชมป์เก่ามาปีที่แล้วแต่เที่ยวนี้เจอกับลำนี้เจอกับลำนี้ใส่เสื้อสีสะท้อนแสงจาเมกาเอาละเว้ยเอาละเว้ยไล่กอดคอไล่กอดคอจงอางจงอางกอดคอลูกแล้วก็ถูกกอดคอแล้วจงอางถูกกอดคอแล้วยังหนีไม่ออกยังหนีไม่ออกเอาละครับให้เอาใจช่วยแชมป์เก่าจะมีโอกาสคว้าแชมป์ได้ไหมหรือว่าจะโดนอัดแล้วจะโดนกัดโดยดวงจันทร์โดนจันทร์จะไปได้ก็ไปไล่ก็ไปมันไม่กลัวสักอย่างอะไรก็ได้ทั้งนั้นเว้ย
เอาละเว้ยเรือดีเรือเด่นในนามของสวายสอสวายสอกับหนองบัวเงินในนามของเจ้าย่าเหมือนกันกับเจ้าปู่เหล็กไหลเจ้าปู่เหล็กไหลตอนนี้ไม่ยันไม่ยท้อไม่เก่งสัตว์ไม่เก่งสีไม่เก่งบารมีมีเท่าไหร่ฟัดกันมาเต็มร้อยปล่อยขึ้นมาเต็มนั้นต่างคนต่างอัดต่างคนต่างฟัดต่างคนต่างเบิดต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างเสียดต่างคนต่างสีแล้ว
ต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างเลี้ยวไม่ยากเหมือนกันร่องน้ำแดงไหลบีขยับมาจะปุยไหลจะปุยไหลร่องน้ำกันเห็นทางไม่ดีขยับดีหนีออกหรือไม่ออก
ได้หนีไปแชมป์เก่าน่าจะเป็นแชมป์เก่าแน่นอนในนามเจ้าปู่เหล็กไหลครับพายดีเหลือเกินครับจะพายแรงแซงอยู่ย่ามนจันทร์บอกว่าวางพายปล่อยให้เจ้าปู่เหล็กไหลค่อยๆวางพายแล้วก็ปล่อยเรือค่อยๆไหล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 เข้าเส้นชัย
นี้เขามา
ผลการแข่งขัน
จริงๆเลยครับสำหรับเจ้าปูเหล็กไหลคือต้องการ
เรือเจ้าปู่เหล็กไหล BK มอเตอร์สปอร์ตร่องน้ำน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะค่ะ
แชมป์ไม่ได้ครับได้ที่หนึ่งนี่ชนะไปแบบสบายๆเลยนะครับ
เรือเจ้าปู่เหล็กไหล BK มอเตอร์สปอร์ตร่องน้ำน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะค่ะ
ก็ ว่าทำได้ดีมากๆค่ะ แล้วก็ปีที่แล้วก็ทำผลงานไว้ได้ดี
ขออนุญาตอีกครั้งครับ
อย่างที่บอกไปว่าตั้งใจเป้าหมายคือการรักษาแชมป์ 3
เพชรสว่างนาวาเทพดมชัยสาวร่อนทอง เหนือวารีประมงเท
ใช่ครับ
ถ้ายังทำผลงานแบบนี้ไม่แน่
วาเจ้าปู่หลวงอุดม เจ้าพายุพรยายเผา
เที่ยวกลับน้ำเนี่ยอาจจะ
เชิญที่จุดตรวจคุณสมบัติครับเชิญครับ
แชมป์ไป
แล้วปีนี้เจ้าปู่เหล็กไหลเองปี
เดี๋ยวนี้เลยครับ
เอาละครับพี่น้องเที่ยวต่อไปนี้
เขารวมตัวคือ 1 เดือน